สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงสภาพงามหนึ่งในร้อยฝากหนึ่งคันนะครับคันนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับรถสวยสภาพดีงามมากๆนะครับภายในงามๆครับเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานตกแต่งลายไม้สวยๆครับกับ Toyota Soluna Vios นะครับตัวนี้จดปี สองพันห้า นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับตัว S Ivory นะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake สี่ล้อครับรถสวยสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างครบสมบูรณ์ใช้งานได้ทันทีครับรถสภาพพร้อมใช้สีสวยเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ไปใกล้ไปไกลไปได้ทั่วไทยครับมือเดียวป้ายแดงนะครับไมล์ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับรถสภาพพร้อมใช้ครับสวยๆครับใครที่กำลังหา Vios นะครับคันนี้สภาพราคายอดเยี่ยมนะครับเช็คชมดูรถที่นครปฐมสามพรานนะครับเบอร์โทรอยู่นี่นะครับโทรได้รายได้ติดต่อได้ตลอดนะครับรถสวยสภาพดีนะครับแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทยนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าให้รีบตัดสินใจหน่อยนะครับรถสวยมากๆนะครับทั้งนอกและในนะครับรถไม่เคยติดแก๊สครับใครที่ชอบกำลังหารถใช้งานราคาแสนต้นคันนี้ขอย้ำอีกทีนึงครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับกับรถสวยๆคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายติดฟิล์มใหม่รอบคันอีกต่างหากนะครับรถสภาพนี้นะครับกับตัว Vios ปี สองพันห้า นะครับตัวนี้จดปี สองพันห้า นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนหน้าตานะครับฉะนั้นใครที่สนใจนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยครับได้สภาพได้ราคาบอกเลยว่าราคาเปิดมานี่ได้มากๆนะครับใครที่หาอยู่รีบตัดสินใจนะครับตกแต่งลายไม้จอสองดินนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับตัว S Ivory เนี่ยจะเป็นตัวพิเศษหน่อยครับครบเครื่องและภายในก็งามมากๆครับดูเบาะภายในนะครับเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานนะครับรถสวยสภาพนี้นะครับลองชมเช็คดูได้นะครับขอย้ำนะครับรถสวยไม่มีชนหนักตัดต่อหน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับเลยนะครับขอย้ำอีกรอบว่าน็อตไม่ถอดทั้งด้านหน้าด้านท้ายนะครับรถดีรถงามนำมาส่งต่อให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับเน้นใช้งานทนทานดูแลง่าย มาครับมา Vios ก็ได้ครับฉะนั้นขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับรถสวยสภาพนี้นะครับติดฟิล์มใหม่มารอบคันสีสันเงาฉ่ำขัดเคลือบมาเรียบร้อยเกียร์เครื่องยนต์เช็คแล้ว test แล้วความร้อนไม่ขึ้นความดันไม่มีครับก็ชมดูก่อนเช็คดูได้ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับหากท่านกำลังหารถใช้งานนะครับคันนี้สวยมากๆนะครับราคาเปิดมา แจ่มมากๆนะครับบางทีบางท่านอาจจะเคยเจอสภาพนี้แต่จะไม่ได้เปิดราคานี้นะครับฉะนั้นคันนี้รีบจับรีบจองเลยครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับรับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับรถสวยมากๆนะครับดูด้านหน้าด้านท้ายนะครับฝากระโปรงไม่ถอดแสดงว่าไม่มีชนหรือไม่ชนเลยก็ได้นะครับเพราะเวลาที่รถชนเนี่ยยังไงฝากระโปรงก็ต้องยุบต้องย่นนะครับ รูปไม่ชัดภาพไม่พอคลิกลิงก์ไลน์ขอรูปเพิ่มได้นะครับ ขอวิดีโอคอลก็ได้นะครับ รถสภาพนี้นะครับจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยครับ รถเช็คและคัดมาเรียบร้อยนะครับ การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบภาษีไม่ขาดนะครับ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ จัดส่งให้ทั่วไทยนะครับ รับประกันสมาชิกได้แน่นอนครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ ถ้าท่านโอนเงินมัดจำแล้วไม่ได้รถนะครับ เดี๋ยวแอดมินคืนเงินให้เลยครับ การันตีว่าท่านได้รถแน่นอนนะครับ เก็บเอกสารไว้นะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งทั่วไทยครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอนคันนี้สวยมากๆนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอน สีสวยงามเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างก็แน่นสมบูรณ์ครบนะครับ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ใช้งานไปแล้ว คันนี้สภาพนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับ ขอบคุณครับ